สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาเอาสาวกระต่ายมานำเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี เอฟ ซี
อืมมื้อนี้สาวกระต่ายเนาะมื้อนั้นเพิ่นแต่งตัวโคตรเซ็กซี่เลยแต่เมื่อมื้อนี้
เหรอ
<laughs> มื้อนี้เฮาสิพากันไปไสกินข้าวเนาะเพราะว่า
กินข้าวค่ะ
เฮาเลิกมาแต่เฮียนแล้วเฮาสิออกไปซื้อซื้อหยัง
ปิ้งไก่กับตำหมักถั่ว
เนาะอันนี้เฮาก็เด้อยู่ห้องสาวกระต่าย <laughs> มามาบุกห้องเพิ่นเนาะเพราะว่าห้องเฮาบ่มีคนกินน้ำเฮาเลยมาห้องเพิ่นอาศัยห้องเพิ่นนี่แหละเนาะเพราะว่าห้องอยู่ใกล้กันเสาใกล้กันเนาะไปบัดนี้
ไป
มีหยังอยากฝากถึง เอฟ ซี บ่
คิดฮอดเด้อ
อืมผู้บ่าวไทยบอกว่าสาวกระต่ายน่าฮักแท้อืม
ไปไป
มื้อแลงตัวสิพาไปไสมื้อแลง
ไปตีไปเบิ่งผู้บ่าว
บ่บ่ไปเลาะแคมป์คองอีกนะ
เราจะไปหลอกแคมคองไปซื้อของกิน
เนาะ ไปซื้อฮอทดอกได้เห็นบ่ผู้บ่าวอันอันนั้นหาเด้
เราจะไปกินฮอนดอก
<laughs> ก่อนจะไป
ฮอนดอกฮอนดอกขาวขาว
ก่อน <laughs> ก่อนจะไปกินฮอทดอกหาพาเฮาออกไปซื้อข้าวก่อนตอนนี้เฮาหิวข้าวเนาะเพราะว่าเที่ยงแล้วอันนี้ก็เนาะ
จ้า
ไปไปกันเลยเนาะตอนนี้เราก็มาซื้อตำนะคะเลยตำหมักถั่วซื้อเอาสิบพัน
เขาเอาเท่าใดล่ะ สิบพัน
นี่โอ้ยแต่แสบดีเนาะแต่ถ้าสิซื้อปิ้งไก่ได้มื้อนี้นะมื้อหน้าเราไปซื้อตำหมักถั่วร้านแล้วเราก็ซื้อจามร้านเราเลยเนาะเปลี่ยนเด้เปลี่ยนเมนูกินทุกมื้อ
ตำบักถั่วเอาเท่าใดเกาะ
ตำหมักถั่วเอาสิบบ่
สิบพันสิบพัน
โดยแม่ค้าก็งามงามอีแม่นี่
ไม่ค่ะ
อืม
เอื้อยของตา
ห้องแม่สำนี้อะ
เออแม่แล้วสัก
แม่น
สี่สิบสอง
น่ะพอดีซ้ำกับแม่ข้อยเลย
น้องแม่ก็สามปี
นี่เนาะร้านเพิ่นตำ
สาว สี่ปี
แต่เรายังงาม
แม่น ตำหมี่ตำหมักแตงตำอิหยังไข่อันนี้ก็มีนี่
มีเบิร์ดเออมีทุกตามตามตีนตามหัวหอย
พิกัดอยู่ตลาดหลักแปดน้ำปั่นก็มีเด้นี่
ไม่เท่าใดกับใครจับ
สองพัน
เออปั่นออกมาอีกปั่นอะโวคาโดก็มีเว้ยเรามีสแกนพอได้นะค่ะบ่มีเงินสดนะ
โอ้ยมาแล้ว
อืมโอ้คักขนาดเนาะตำซั่วๆเพราะว่าไปกินร้านแล้วแหล้วเนาะมื้อน่ะแซ่บเราตำนะแซ่บอีหลีได้บ่ได้ย้องอีหลีได้อืมเงินพออยู่บ่ล่ะ
แล้ว
เมื่อนี้มันบ่ได้กับปูน้ำขวด
แม่นฝนตกแห้งอะไรขนาดอันนี้ก็ยังฝนพลอย หยิบหยิบอยู่ เนี่ยตัวนี้แสบเลย เพราะว่าทางนี้จะเป็นโซนตลาดเพราะว่าไฟใหม่ตอนนั้นเนี่ยเขาเจ้ากำลังสิสร้างใหม่แม่นบ่แม่ อืม ก็เลยค้าขายกับมันก็เป็นแนวนี้แหละบล็อกปอกแปกเนาะ เพราะว่า ไฟลัดวงจรตอนน่ะมันใหม่มันใหม่กลางคืนบ่ได้มี คนเห็นแล้วมันใหม่หมดเลย นะ แล้วก็ออกมาขายตามแคมทางแบบนี้ แต่อีต้นเลย ตอนนี้เราก็มาซื้อปิ้งไก่แล้วทุกคนแต่ว่า คนมันหลายนะวุ่นวุ่นอยู่นี่ หาเราก็ขายดีดี นะ นี่ เฮาให้หมูเฮามาซื้อเนาะ ปิ้งเท่าไหร่น่ะ
เริ่มมันหลักตัวได้ละ มันมีมีตัวไหนไม่ใหญ่ล่ะ
สิบแปดเอาสองปิ้งบ่ เอาสองปิ้งไปเลย เอาไก่แล้วก็เอาอีหยังอีกเติม เอาชิ้นแห้งเนาะ อืมเอาสำนั่นแหละ เอานั่นแหละ เอานั่นแหละเสี่ยว มาออกมาซื้อเนาะเพราะว่าฝนตกคนวุ่นๆกำลังมันกำลังเที่ยง เลยเปียกหน่อยน้อยนึง ใช่ห้าเอิงหาเราขายทุกอย่างเนาะ จ่าย <laughs> นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เฮากะมาหอดห้องแล้วนะทุกคนนี่เฮาซื้อมานี้ ได้อันนี้กับได้ปิ้งไก่แล้วก็ปิ้งสิ้นแห้งแล้วก็ตำบักถั่วเนาะมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เนาะเดี๋ยวนี้เฮากะมา ห้องสาวกระต่ายเนาะ ไปบัดนี้มากินกันเลยเนาะ หิวข้าวแล้วสิเพิ่นว่าแม่นบ่ หิวข้าวแล้ว
หิวแล้ว
บัดนี้ ยังหมู่เฮาผู้หนึ่งไปล้างถ้วยเนาะแต่อีต้นเด้หน้าบูดหน้างออยู่ ก็ทุกคนนี่ อาหารเนาะ กินแบบบ่เอิ้นเลยนะสาวกระต่ายแก ตั้งว่าดิ โอ้โห
จะปีนออกไปเด้อ
มีแต่สาวเซโนได้นี่
อืมขอติดมือดูเลยนะ
บางคน บางคนก็ บ่อยากเข้านะว่าอาย
อืมอย่าปีนเอาข่อยเด้อ
อายยังเด้ให้บ่าวไทยเห็นแน่
อย่าปีนเอาข่อยเด้อ
เนาะ อย่าบินมาหาข่อยเด้อ คนบางงามๆหนึ่งก็บ่อยากเข้ากล้องเนาะเอิ้น เอฟ ซี กินได้ซักกระต่าย
มาได้กินข้าว
อืม <laughs> งามแท้สาวอันนี้เนาะ
กินข้าวเด้อ
กินข้าวตำหมักถั่วเนาะโอ้โคตรคักเลยได้นี่ตอนนั้นเที่ยงเที่ยงแบบนี้เนาะเพราะว่าเสียงมันอยากรบกวนเนาะจักเขาเจ้าเห็นยังอันข้างๆห้องนี่เนาะ อืม
โอ้ย เนี่ย
ทุกคนสั่งของกินมากิน
แห้งแล้วเนาะ
กิน
มา มาได้ทุกคนมานี่บางคนก็ไปอยากเข้ากล้องน้ำเฮาเนาะเฮ็ดถึกน้อยหนึ่งก็ว่าอุ้ยอีต้นเนี่ยว่าสิไรเนาะ
ย่านผู้บ่าวเห็น
ข้าวเพี้ยนเหนียวเลยเฮ้ยอันนี้
ยาผู้บ่าว
ย่างมือในมือ
ไปคอมเพลนหันเรา
มือมึงผู้เดียว
นี่เนาะ
มือมึงผู้เดียว
นี่จะเป็น
นะ
ตำมักถั่วเนาะ
เบิ่งในมือ
แล้ว
มือคนผู้เดียว
ปิ้งไก่ ข้างห้องก็จะเปิดเพลงเนาะจะเปิดเพลงยังเด้ อืม
สวรรค์ของ
เฮาสิมากินอันนี้เนาะนี่ ชิ้นแห้ง อืม ยังพอได้กินสั่งแซ่บเพิ่นว่า
เย็นข้าว
ยังพี่ บ่เห็นจะหรอกอืม น่าหน่อยหรอว้าว
มีดกับบ่มีผักกับบ่มี
เดี๋ยว มีกับบ่มีผักบ่มีหรอกเพราะว่า
อุปถัมภ์
มาจะโตกับหัวใจ
เครียดเด้
หัวใจกระบาคางห้องเก็บไปหน่อย
หัวใจกับบ่าวข้างห้องเก็บไปวะ
เกือบมาครัวเอากันได้ มันจะเกินนะนะ
อันนี้ปีกไก่
มันจะเกินนะเอาซูมนี่
โหปีกไก่ก็บ่เอาอันต่อเอาอีกได้จุบันเหตุเนาะ
เขาจัง
เขาจะหัวเขาซื้อปีกไก่เนาะนี่ เพราะว่าเขากินมื้อนั้นแซ่บเขาเลยกลับไปซื้อใหม่ แล้วก็ <laughs> เจ้าก็ใจว่ามันนี่บ่แซ่บ
มันจะเกิน
เพราะว่าเขาปิ้งเขาปิ้งกันแต่เช้าพุทธิบ่เนาะเมื่อเขาไปอันซื้ออันใหม่หามื้อนั้น
เป็นเอง
ปิ้งเอง ถ้าบ่เห็นถ้าบักโดนๆนั่น อืม
ไอ้วันนางทาจนเงามา ไทยเราบ่แห้ง
แซ่บเลยทุกคน กินโซ่ ให้ทำยังไงนะ อาชีพชีวิตของสาวเนาะมีแต่ซื้อกินกับซื้อกินเพราะว่า
ดี
บริถืออีช้างลงมาได้เพราะว่าเขาอยู่ ได้แต่เดือนเดียวนะพอดีแบบพอกระเทินนะเขาก็เลย มาใช่ได้เนาะ
เครียดเด้พอกระเทย หอมเพลงใช่
<laughs> นี่สีแหง นี่ ข้างห้องก็จะเปิดเพลงเนาะ จักว่าเขาคลิปเขานำกับพยักเนาะ ก็ย้าย แซ่บ
ชิ้นหมูบอก
อันหนึ่งชิ้นแห้ง
อืม อืม ชูเบิ้งผัวมันใส่มันกัดในกูตีมันเลย
เจอกัน
มีกองลังน้ำเด้อ
เนี่ย
อืม
เนี่ยมึงระวัง
เห็นเด้อ เนาะ
หนับเขียวซาวเลย
แก้วเช้ากับบุครบจ้ะ
ลกเพราะว่า
แกะหล่อนตอนยังน้อยเลยบุกโกงเลย
โอ้อันนี้ก็แห้งโห
แขวหัก
ไม่มีฟันน้ำนมนะเรา
มาเด้อ ทุกคน
แขวหัก
กินน้ำหมูกับมวนซืนสิไปอีกแบบกระแซบเนาะกินข้าวตอนเที่ยงเพราะว่าหิวแน่นั่นนึง
ห้ามเรียกฮิวปะดากินหมี่กิน
บอกแล้วกินมาชวน
เนาะ
ก็เล่นเกม
จะไปกินหมี่บ่
เนาะ อืม
หมี่ยัง
มีขวด
เออขัวหมี่
เออนาตีอยากอยู่นะ
ส่วนมันไปกินมันเล่นเกม
กูกำลังจะว่าหมี่กะทิว่ะ
เขากินไม่นุยมันเลยนะ
เขาติดมือทุกคนเลยสกปรกแห้งกันเลย
ปีน้อยนิดหน่อยกับน้อย
อย่าว่าแต่อีน้อย
ต้องเอาน้ำมัน
ปากกากระติด
ต้องเอาน้ำมันไก่ลูบๆแล้วจะกินจดเขา
มึงบ่ได้ติด
อาแหง
อืม มีน้ำมันไก่มึงเบิ่งเปิ่นกินจนมือมันยังติด
เงี้ยไอตูดมันพอสั่ง
เป็นน้ำขาวบ่
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
อ่ามัน
นี่
ของอีหน่อยกับของกูเลย
บ่มีมีดบ่มีอีสังเลยเนาะ ห้องสาวกระต่ายนี่ใครแน่บ่หกคันห้องเฮานี่หกทุกคนเลย เครื่องละยุ่งอยู่ คนมาเป็นกระตา
หน่อยกลางไปเลย
แล้วคนมีเงิน ซื้อตลอด
อืม
อืมว่าถือว่าถือกันยัง
ว้าวก็จะ
มา
หัว
ว้าว
ถึกเลยมาว่า
ว้าวก็จะอุ๊บ
หมูว่าใครไม่อัดกินข้าวนะ
เงินเงินยูทูบเบอร์
ยังบ่ได้เงินซ้ำนี่ เราก็เปิดเพลงดังขึ้นดังขึ้นบ่
มาสั่งสีสันเอากินข้าว
ยังบ่ชินอยู่อ่ะ
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ อืม ข่าวสิหมดเลย <laughs> อิ่มแล้วทางน่ะ
อิ่มแล้วช่วยข่าวกูกับอีน้อยนะ
กินข้าวจนอิ่มเนาะ
อิ่มเผาแล้วไปอิ่มความคิดเลย เองก็เนี่ยเขาจอดเชียงตัง
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย
เอากับเขาจอดเขาไกลมาเลย
อืม
เพิ่นสั่งของกินมากินบ่ยอมสั่งมากิน
เดี๋ยวออกไปเอาเอง
ไม่ออกไปเอาเองจำเสียขาเลย อืม หลายถุงไป
เสียงอึกลึกอาดอาดอยู่เนาะ รบกวนแห้งเลยมาอยู่ห้องด้วยเนี่ย
นี่คนเขามาอยู่
อืม เห็นอยู่ป่ะฮะ
ดังแต่ละมือเราก็บริเหตุ
บอก
เราก็เห็น
ไปลองเขาบ้าน
มันอย่างเรื่องอยู่
ไปน้องพื้นกูไป กินจิมดล่ะค่ะแตกตื่นกันเมื่อแล้วสุเพิ่นกินก่อนเด้เขากินน้ำลังเนาะ คือว่าได้กินบริถาหมูได้คือเพิ่น
ใช่
แซ่บแซ่บแล้วว่าหิวข้าวเนาะตอนเที่ยง
คือว่าแรกหายข่าวกูกับอีนะของได้อี
คือว่าได้กินบ่ถาหมูได้
กินแต่ข้าว อาหารผิดทาง
อืม อิ่มอยู่บ่เฮ้ย อิ่มอยู่ บ่ บ่อิ่มก็ยาแล้วเนาะหมดซำนี้นะ
อิ่มข้าว
อิ่มก็ค่ะเอาซื้อเลย
เออ
ตาม
ลีอิ่มข้าว
เช้า
คอมเพลเหรอวะ
ยัง
ทางบุแพนด้าบ่เมื่อคืนนี้
อืมเอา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  ไปแบะ
อะไรจะไปแกล้ง
เก็บเงินเพิ่มอีก
อีทางมาสะมาทางแลอัน
ทำอีมุดมันบ่ถือ
ไปส่งยูราตี้
มุดอีลี่ค่ะบ่ถือทำเองนะ กูจ้างเขา
คือเพิ่นสั่งบูธแพนด้าเมื่อคืนนี้เนาะเขาให้ไปเอาเอง
เรามีลูกน้อย
เด้อยาซะ
ของกูฮอนหอง
ไปส่งยูราตี้
กูสั่งฮอนหองกูมือ
คนละทางเลย
อืม
ปักเธอที่ซองอะถือแล้ว
เอ้า กูป้าที่มีกับมุดปัจจุบันแหละ
อืม
มึงบอกกูให้เขียนลงทางลงหนองผือ
มึงพูดกันนะ
อะไร เอาเปลี่ยน
เอามาเบิ่งผิดเอง
ฮะ
เขาเบิ่งผิดเองมันก็จ้างมาไปมันเป็นของสั่งมาแล้วกูเห็น
ฮะ เราเหยอะนะเราใจเงินกูเพิ่ม
อิ่มแล้วนะ
อิ่มไม่เถอะ
ขอบคุณ
เขาหมด เบิ้งนี่กินเอาไว้เฮาแต่ว่าสิ
ต้องไหนกูอีบกายบกาลาหนึ่ง
อ่านค่ะ
<laughs> ผักใส่ก่อน
เย็นก็ไม่ค่ะ
จุบเฮงกินหมักหม่วงมาเลยบ่
เออ
ใครก็บอกกินเป็นตาแซ่บ อืม
บางหมูเขากลับไปขบ
สอง
กับผู้บ่าว
หึ
รหัสอินลีนะเด้
คืออะไร
เนื้อหมูเขากลับไปขบกับผู้บ่าว
อ๋อ
ผู้บ่าวทางมาบ่มีมันกีกระโดดแทน
เออ จ้าเลยเนาะ
นี่รหัสผิดนะเด้
เอาแฮะ
งั้นมัน
เอามีแต่สีนี่
มึงเจ็บเนี่ย
กุกกุลีนี่
มันไม่ถูก
อืมโทรศัพท์มึงก็มี
เห็ดคือสิ
มันบ่สุกซะบอก
เห็ดคือสิตี
รหัส
พูดไทยซะด้วยนะมันไม่สุกว่าซ่านเพิ่น
เออรหัสอันนี้
มึง
ว่า
เออให้เลย
เจ็บเนี่ย
เทลินี่
บอกว่าโทรศัพท์มึงก็มี
ชีฟ้า ลุกนะ
พอมา
เข้ามา
มันไม่สุก
อยากกินน้ำเด้ตัวไหนกินได้บ่นี่
พูดไทยอีก
กินบ่ได้กินได้
วันนี้มันคือวันพฤหัส
มันคือแผน
มันไม่สุกร์
มือวันศุกร์เลยเนาะ
ไปใส่
มือวันศุกร์
ไปหลินปะ
ไปหลีดปะ
บอนอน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 
ไปหลิน
เนาะ no money โอ้ย very good
หมดจากงานตูดวะ
เอ้ยตุนตลอด
ตาคนบ่ตก
แย่งแหว
ตุนจะส่งขาด <laughs> ก็
ส่งขากูก็แย่ง
สิไปปฏิบัติธรรมเลยเด้อ
ลาก่อนความหัก
ก่อนไปปฏิบัติธรรม
ไปปฏิบัติธรรมเถอะ
อยู่เมืองยังก่อนน้อย
อยู่เมืองปาก
ปากเกต
บ่
ป่าป่า
ปาปากบ่ <laughs> อยู่เมืองปาปาก
อยู่ไทย
คอยไปหลายๆแปดเจ็ดของข่อยนะ
อยู่ไทย
เขาแซ่
กู
อย่าได้หมูตัดของหมูเลย
บอกอยู่ไทย อ
อยู่ตอกตือก
ม
อยู่เมืองปาปาก
ปะปากหักแข้งได้แหละ
แข้งอยู่ไทย
อยู่ตอกตอก
เออโอเคสะ
แข็งตอกตอก
จะไปปฏิบัติธรรม
เต็งสิไปไทยปะเธอตัวอะไร
ไปโลด
ไปไป
เอาไปอลีแหละ
ไปเลย
ไปทำงานอยู่ไทยครับผม
ไปเลย
อยู่ลาวเขาไม่ให้อยู่แล้ว
ให้เอฟ ซี เห็นให้
ไปเลยจะไปทำรัง เขาก็กินอะไร
เออยังค่ะ
กินแล้วแล้วเรากินกินบ่อิ่มจะเถื่อท้องใหญ่ พุงใหญ่ท้องใหญ่ เนาะ อืม
กินทุเรศ พอพอ
ให้กินทุเรศ ไว้กินทุเรศได้ อืม อืม เสียดายเด้ เขาหมดเนาะสื่อสิบพัน
สิบพันได้ทำได้
สิบพันได้สำนี
อ๋อกูก็อีกกูก็อีบไกกินสองคนในเขิงโล
โอ้ยยังเห็นอยู่เนาะ เกลียดเลย
เออมากายกับนางหน่อยกิน
อิ่ม
เขิงโล
อิ่มข้าว จีนยัง
บ่ได้กิน
กินเขาก็อีบไก
ประมาณเท่านั้น
ลีจับโซ่กล้องยังบ่ได้กินเลยแหละ
ก็ไม่อยากไม่กินแต่เขาก็อีบไก
น้ำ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 
อ่ะไล่สิเนี่ย
อิ่มเลยเด้อ
มาฮอนนี้หน่อยกับกระต่ายก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าจะบทสุภาพผิดพลาดประการได้กะ
ขอโทษขออภัย
อืมเนาะ ขอโทษขออภัย ขอบใจ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะแล้วก็ต่างประเทศที่ติดตามรับชมรับฟังหน่อยมาตลอดเนาะคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะ กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe สองบาท
กด Subscribe เพื่อเป็น <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเห็นคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบาย
ยกเลิกเลยต้องยกเลิกคืน สำติ๊กต็อก สมัครแห้ง กดใจจะส่งถึง